สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผม สวัสดีพ่อแม่เพื่อนๆชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ตาปูเพื่อนเกาตาปู มาพบมาท้ามาเลมาท้ามาเจอมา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 จ้าเอกแล้วนะครับวันนี้กับช่องตาปูชาแนล มากินนมจีนกับนมจีนนมจีนน้ำยาป่ายั่วๆจ้าตำเองนะจ๊ะตำเองนะจ๊ะตักมาเองนะจ๊ะ มีอะไรหลายๆอย่างมากวันนี้ผักเสนอมีแตงกวาลูกใหญ่ๆ <laughs> ผักชีผักหอมเปรย์อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ไก่ต้มกับป้มประกาศมีเหี้ยมันแล้วตึงกับตัวหันแล้วตัวนะตัวหันแล้วกับป้มมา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  ตักมาใส่นี่เลยนะจ๊ะ ราดลงไปเลยจ้าวันนี้เราจะใช้มีนะจ๊ะยั่วๆจ้า ตีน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  ชึบ เราตักมากินพอประมาณนะจ๊ะตำเองจ้า ตั้งกำลังนะจ๊ะ ไข่ต้มกับป้มวันนี้ล้างมือนะครับนะไข่ต้มไข่ต้ม วันนี้ล้างมือล้างมือล้างมือใช้นี้นะจ๊ะ มาเลยจ้ามาเลยจ้ายั่วๆจ้ายั่วๆนะจ๊ะไปยั่วจ้าพี่จ้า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  อืม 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 ใส่ไปเลย คำแรกเขาเลย อืม ตีน ตีนไก่ไหมเหรอ ว้าย ไข่ต้มยางมะตูมเละหมดเลย อืม อร่อย อืม เหนื่อยกัน พี่น้อง อืม แตง เผ็ดอ่ะ อืม กระเด็น น้ำปลาไม่ต้องใส่แล้ว กินแล้วน้ำปลาแล้ว ต้องกินปลา กระตินกำละสิบบาท กระบอก อืม อร่อย อืม อร่อย เผ็ดกำลังดี น้ำปลาร้าขวดละยี่สิบ ไปซื้อมา ปลาทูตัวหนึ่ง อืม โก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  อืม มาจ้า อืม จีนน่ะ กินไก่ได้ไหมกินไก่ แต่ว่า งานมันไก่มา ล้างเกลือล้างเกลือ ต้มกับน้ำเกลือนะล้างเกลือจากล้างเกลือล้างเกลือ น้ำเกลือน่ะ ไม่คาวแน่นอนรับรองประกันคุณภาพ ไม่ต้องกินอ่ะ ลองทำดู อืม อืม จับไปเลย ไม่เป็นไรกินคนเดียว อืม อืม <laughs> ไม่เป็นไรไม่กรอบอกคือคนเดียว เจ็บเรียบร้อยอืม มันกิ้งไป <laughs> จริง ไม่เป็นไรน้องอืม อย่าไปซีเรียส อร่อยเวอร์ ดูการกินเนี่ยอืม เก่ง อ๋อไก่มันแตกเนี่ย ยางมะตูม ปอบ ตั้งตั้งตั้งลูกเลยนะ ห้าปาก อร่อย ต้มสักสิบนาทีพอเอ้ยตั้งสักห้านาที นับเลย เอาห้าปากหนึ่งสองสามเอาห้าห้าเดี๋ยวนี้ห้า บอกให้ห้าห้ากันเลยทุกคน เหลืออีกเจ็ดนาทีแล้วอย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของจับตาปูชาแนลนะจ๊ะกดไลค์ด้วยเด้อจ้ากดไอ้โหฮะ อืม อืม อร่อยอืม อย่าลืมกดไลค์กับตาปูด้วยเด้อ อืม อืม อร่อย กินผักเยอะๆกินผักกินผัก กินตักอีกแล้ว ดี ดีแต่ทุกกระปากนะครับผม เข้าใจไหม อืม อืม อืมอืม อร่อย แดกไปเลย ไก่กินไก่แดกจัดห้าก็กินไปเลยจ้าไม่ต้องกินไม่ต้องเกรงใจ อืม เด้อ ตีน ขนาดตีนอย่างแป้งแล้วนะลุงเขาคล้ายกัน อืม น้ำปลาร้าเจอข้างหลัง ก็อยู่จิ๊บ ปลั๊กก็เจอข้างหลังไป ซื้อมาจากดาวอังคาร อืม ให้เข้าไป ตัวกับเมื่อ แต่ก็ให้ งานดาวอังคารก็มา แต่เนี้ยเจอจดตะเบาเจอที่บาท อืม ไม่รู้ไปดักเก็บที่ไหนพามา ปรัชญาตอนนี้ แมลง ไม่เหมือนแต่บ้านเรา ไม่เหมือนแต่ปัดลุงอ่ะ เออ อืมเหรอ ปัตลุงอย่างเป้ ซื้อมาได้วันละเอียดแล้ว เยี่ยมมันแล้วเยี่ยมมันจะก้อง <laughs> เนี่ยมันเจ้าของกา ใช่ครับผม เจ้าของ อ๋อเยี่ยม อืม ปกติจะใช้ช้อนนะ วันนี้กินมือจ้ะเปิบมือเลย ภาษาใต้เรียกว่าเปิบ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  สมัยก่อนเหรอ แต่ไม่ก่อนมีแต่อย่างจอนใจมือเป้ อย่างจะริกนะจ๊ะ เข้าใจไหม เนี่ยกระแดะกูเรื่องอะไรแต่กินก็กินมือก็เปิบมือ อืม ไม่ได้เบียร์นะปลาเหมือนเนื้อนะ หนอ ไม่ได้เบียร์บานไปยูรี่นะ เราไม่ใช่คนดังก็ แต่ว่าคนดังมันได้นะคนดังดารา นึกว่า กิดคอนเทนต์นู่นนี่นั่น ซึ่งโควิดลามาพอดี เดี๋ยวห้องนะ พักใจมั้งจ้ะ ข้ามาแล้วก็ควักใจมั้ง แจ้แจ้แจ้ อืม กินกัน เดี๋ยว ภาษาใต้เรียกว่าแจแจแจภาษากลางก็กดแชร์บ้างนะ อืม อืม อร่อยมากเลย อืม หนังหนังกลอตตีเล่น อืมอืม เดี๋ยวจะนั่งนั่งนั่งกลอตตีเล่น แต่ เพราะมันอร่อยจริงๆอ่ะเข้าใจไหมนี่อืม เข้าใจไหมทรู ทรูเข้าใจเราไหมว่ามันอร่อยอืม อืม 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 ถือว่ากินไหม นี่แต่อย่างลูกเนียงนะลูกเนียงลูกเลี้ยงลูกตอ ปักบ้านเรานะปักหยดโดน ใบใบบอกบอกไอ้ใบเอ่อ ใบอย่างหลวงอืม ดอกโดดอย่าโดนดอกดอกโดนนะ แต่ป้าอีสานเรียกว่านะ ดอกกระดอกจิกเหรอ ใบบัวบก จำหนอง จำในไก่หัก ที่ใบบัวบกจ้า อืม จะอยากจะกินมึงก็กินเลย ตามมา ล้างมือก่อน ล้างมือให้สะอาด ใครไม่อยากจะไม่ล้างมือก็ไม่เป็นไรกินไปเลย ไม่ปลือ เข้าใจไหม ตัวกันตัวมัน แก อันนี้แก ใช้ได้ ใช้ได้เพียงเลย คำที่ปลาเป่งแต่โอ้ มาเราห้าสี่ ไม่ต้องเจอ คุณแจกแจกกลางดุน เด็กเยียด ทดน้ำ อืม มีมันอยู่ <laughs> มีอยู่ พี่ไหวนะ พี่เป๊กกินกันพี่เป๊กกัน น้องหมีข้างล่างมันอยู่ วันนี้เรากินตีนไก่ พรุ่งนี้จะกินสเต็กเพราะว่าจะถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แล้วกลับไปอยู่บ้านแล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใบเดียว จึงๆ ก็อืมอืมอืม พรุ่งนี้ถูกหวยเรื่อง นะ เนาะ อร่อย อืม เนี่ย ผัก อืม กินข้าว กินข้าวไม่เป็นไรเนาะ กินข้าวกินข้าวน้ำพริกน้ำจุกก็ได้ก็อย่างปัก ไม่เรื่องมาก กินได้เป้ ส่วนมากมึงมากไม่พื้นนะ <laughs> นี่มันคือการแสดง กินเรียบร้อยเกินไม่มีใครดู กินจกมกจกมกเนี่ยคนดูเยอะ กินจกมกจกมกกับคนแรกกินจ้าจ้านั่นไม่แล่ปึ๊บ แต่คอนเทนต์อยู่หลังบ้านตรงเนี้ย โดยไปทำคอนเทนต์ตรงไหนยี่จำยี่จำแตกเนี่ย จะรู้ไหม จอบว่าคนไล่ไม่จอบว่าคนไล่ก็ได้กันก็จะมา ถ้ามาแล่แล้วนะ จอบว่ากดไลค์ไม่จอบว่ากดไลค์ จะกดลงก็แล้วแต่ที่สบายใจ บางคนดูจนจบจบคลิปนะ หรือไม่ก็ไม่ได้ดูเลยก็กดลงเฉยก็ยังเออก็ปกติเมื่อก่อนน่ะ น้ำปลาร้าไม่หมดยัง น้ำปลาร้าเด็ดนัวมากสั่งตรงมาจากดาวอังคารเลย ใครอยากไปดาวอังคารกับตาปูมั่ง ถ้าใครอยากไปดาวอังคารกับตาปูนะกดไลค์ด้วยนะกดเอ้ยไม่ใช่กดไลค์ว้าย กดแชร์ อร่อย กดแชร์ด้วยนะ อืม จะปรับไปอ้างการ ไปใจ หั่นเยอะเกิน ต้มเลยเนาะ ถามว่าเบิดไหม ให้ตายจ้ะ อร่อย ไปลองใช้มือดูนะทุกคน ว่ามันจะอร่อยจริงๆหืม หืมกระดูกเกี๊ยว อืม กระดูก เอาแบบเพิ่ม อืม ยั่วมาก ไปแล้ว <laughs> มันผักเยอะมากเลย คลิปนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ตามก่อน <laughs> อืม ไม่หมดแล้วจ้า กินต่อได้ได้สามวัน ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ นะครับนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดดิ่งด้วยนะจ๊ะ กดแชร์ตามปูด้วยนะจ๊ะ สำนีแหละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า